ยามเช้าค่ะ อันนี้แนวรั้วนะคะ คุณยายปลูกไว้ให้ ดอกชบา เดี๋ยวไปเบิ่งนาค่ะ มื้อนี้แม่น้อยตื่นแต่เช้าๆ อุ้ย ไอ้ดอกอันนี้ก็งามเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันเป็นวัชพืชเด้นี่ มันสิมีสีขาวกับสีม่วงค่ะ เนี่ย หน้าฝนค่ะ ขึ้นเต็มพี่น้องเลย เนี่ย เบิ่งเด้อ แม่น้อยสิให้เบิ่งดอกสีขาว อันนี้สิเป็นดอกสีขาวค่ะ อุ้ย ฮกขนาดเด้พี่น้อง จักหน่อยนี่ นี่ อันนี้ดอกสีม่วงค่ะ อยู่บ้านไผก็คือสิมีเนาะ พุ้นน่ะ <laughs> อาทิตย์เดียวพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมา พุ้นน่ะ หญ้า เป็นแถวเลยค่ะ พุ้นน่ะ มีฮอดโตมิ่ม หญ้าเต็มสวนค่ะ เริ่มแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ พุ้นน่ะหญ้า เอ้ย ไหวบ่น้อ ไหวบ่น้อ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อวานนี้เนาะ ค่ำๆ เจ้าของเป็ดเพิ่น เพิ่นก็มาไล่เอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้อยว่า โอ้ย ข้าวกำลังสิเกิดเนาะ แม่น้อยไปบอกเพิ่นสามเทื่อพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยมาไล่เอา มันเป็นสองบ้านค่ะ บ้านฝั่งซ้ายฝั่งขวา พุ้นน่ะนก นกก็กินบ่ค่อย เพราะว่าของแม่น้อยหว่านก่อนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหล้ากว่าของแม่น้อยอีก มื้อวานนี่เพิ่นก็เลยมาเอา เพิ่นก็เลยว่ามันสิเซาเลี้ยงแล้ว บัดนี้มันมาออกลูกอยู่ไอ้หนองสาแม่น้อย มันก็สิเป็นความผิดของแม่น้อยล่ะว่า มันมาอยู่ก่อนหน้านั้นหกโตเนาะ ก็เหมือนกับว่าแม่น้อยก็ถ่ายคลิปไปเนาะ ทีนี้ลาวก็เลยว่า ลาวว่าลาวสิบ่เลี้ยงแล้ว แต่ว่ามันมาออกลูกได้อีก ลาวว่า เนี่ยมันก็เป็นความผิดของแม่น้อย เห็นบ่ คือถ้าเราเดือดร้อนแล้วเราไม่แจ้งเพื่อนบ้านเนี่ย คือเขาไม่รู้ ลาวก็เฮ็ดเวียกของลาวไปเนาะ ลาวก็สิบ่ได้มาจอบเป็ดจอบไก่ลาวดอก ว่ามื้อหนึ่งมันสิไปกินไสเนาะ เพราะว่าลาวเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ ทีนี้ลาวก็นึกว่าลาวสิบ่เลี้ยงแล้ว ลาวว่า แต่มันมาขยายพันธุ์อยู่กับของแม่น้อย เพราะว่ามันมาออกใส่ไอ้ข้างหนองสาแม่น้อยแม่นบ่ล่ะ มันก็ขยายไปอีก ได้อีกสองแม่ ได้ลูกมาเป็นแพอีก บัดนี้ลูกมันก็ใหญ่ ใหญ่มันก็สิมาอยู่ มันมาอยู่นำแม่น้อยน่ะ จนมันได้ลูกได้เต้าอะพี่น้อง บัดทีนี้ลาวก็บอกว่าลาวบ่รู้ว่ามันมาเฮ็ดฮังใส่เฮือนแม่น้อย ลาวจั่งซี้ เห็นบ่ ลาวก็ว่าลาวบ่รู้ ว่าสิเซาเลี้ยงแล้ว เบิ่ง เบิ่ง แม่น้อยสิให้เบิ่งว่ามันเกิดบ่ข้าว ว้าย พี่น้อง เกิดอยู่ค่ะ น่ะ เห็นบ่คะ เกิดอยู่ เกิดอยู่ มันก็รอดพุ้นน่ะ รอยเป็ดรอยไก่ ถือว่าเกิดอยู่ค่ะพี่น้อง เกิดดีอยู่ อันแม่น้อยขอเทวดาไว้เนาะ จัก 10 กว่ามื้อเด้อ ซั้นดอกว่า ให้เพิ่นเห็นใจเนาะ อย่าฟ้าวตกลงมา ตกกะตกทางอื่น อันอย่าสิฟ้าวตกแถวนี้นะ ก็บ่แม่นว่าห้ามเพิ่นเด้พี่น้อง ให้เพิ่นไปตก อันหม่องเพิ่นอยากได้น้ำซะก่อนเนาะ ของเฮานี่ แม่น้อยก็เว้าไปซั่นละ <laughs> ฮอดยามตกเพิ่นก็ตกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย แถวเป่งบ่ตกก็สิเน่าไปแหน่ ก็สามเอาค่ะพี่น้อง ให้ลูกชายมาสามเอา ปีที่แล้วลาวก็มาสามแถวนี่ล่ะ พุ้นน่ะนก แม่น้อยมาลาวก็บินไปนาผู้อื่น เบิ่งเด้อ แม่น้อยสิให้เบิ่ง น่ะ ขาวๆ น่ะคือนกนะคะ มันเพิ่งบินออกจากนาแม่น้อยไป น่ะ เห็นบ่คะ น่ะ พุ้นน่ะ นก แม่น้อยก็เลยแจ้งลาวไปว่า บัดนี้ก็เลยได้โอกาสแจ้งลาวไปว่ามันก็มีไก่มาอยู่นำอีก พุ้นน่ะ นก มาอยู่นำแม่น้อยอีกสามแม่กับลูก มันมาอยู่พี้ ลาวก็เลยถามว่ามันนอนอยู่ไส แม่น้อยก็เลยว่า แม่น้อยบ่รู้ว่าไก่อะมันนอนอยู่ไส แต่ว่าฮู้แต่ว่า ตื่นขึ้นมาก็เห็นลาวอยู่นี่ ลาวก็เลยบอกแม่น้อยว่า กลางคืนก็จอบเบิ่งให้ข้อยแหน่เด้อ เพิ่นว่า ว่ามันนอนอยู่ไส เพิ่นนะ <laughs> โอ้ย กลางคืนก็บ่ได้มาจอบเป็ดจอบไก่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็บ่ได้ ค่ำมาแล้วก็มีแต่เข้าบ่นอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลาวค่ำมาแล้ว อุ้ย กระรอกน้อย กระรอกน้อยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ดุดิด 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 พุ้นน่ะ ไปละ เจ้าอย่าลงไปลุ่มหลายเด้อ เขาจับเจ้าเด้ กระรอกกระแตก็ได้ เนี่ย ฝั่งนี้เกิดดีดีพี่น้อง ข้าว เอาพี่น้องให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์แม่หน่อย แล้วก็ติดตามแม่หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ